สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่กลางหนองเล็งทรายครับ วันนี้ผมกำลังจะมา พิสูจน์นะฮะ ความคิดว่าอัน ที่ว่าหนองเล็งทรายของเขาเนี่ยป่ากัดมันได้สูญพันธุ์ไปแล้วตามความเชื่อของเจ้าบ้านที่อันอาศัยอยู่แถวรอบๆหนองเล็งทรายนะหลายคนเชื่อว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้ว เพราะว่าอัน บ่มีใครสามารถจับมันได้มาเมินละแต่ ผมยังบ่เชื่อเตี้ยนะฮะเพราะว่าตะกี้นี่ผมขี่รถเครื่องมาผมเอาแซะมาตัว ก็มีคนตักผมเนี่ยบ้านสันขวาง ชื่อน้องต้อมนะฮะน้องต้อมก็ มีการ มาเสาะช่อนปลากัดไปเลี้ยงมาได้ 2-3 ปีปอๆกับที่ผมทำเลยครับผม กำลังหู้ว่าบ่ได้มีแค่ผมคนเดียวครับที่อยากจะอนุรักษ์ป่ากัดให้อยู่กู่กับหนองนะแล้วก็อันสอบถามข้อมูลเบื้องต้นน้องต้อมบอกว่าครับมาเสาะซ่อนเอาในหนองนี่เหมือนกันครับแต่ได้ปริมาณบ่เยอะ แล้วก็ ประกอบกับที่ผมได้ช่อนปลากัดใน2-3 ปีก่อนแล้วก็ไปอนุบาลเพาะขยายพันธุ์ไว้ตีในสำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายซึ่งตอนนี้มันก็ขยายพันธุ์ได้เยอะแล้วนะเพียงแต่ว่าเราต้องรอให้น้ำในบ่อลดลงแหมน้อยถึงจะสามารถช่อนเอามาเตรียมขยายพันธุ์ต่อได้นะแต่ ผมก็อยากจะพิสูจน์ว่าในพื้นที่ในหนองเนี่ยครับ ที่เขาหันเนี่ย ตอนนี้น้ำมันแห้งมากนะฮะแต่ว่าผมได้มาสำรวจดูตรงนี้มันยังไม่ได้ถูกซ่อนเดีย แต่พอมาวันนี้นะฮะ เจ้าบ้านน่าจะมาซ่อป่าค้อนม่วงไปแล้วนะ ส่วนมากป่าที่มันค้อนม่วงนี่ก็จะเป็นพวกป่าสลากป่าอย่างตีอันเจ้าบ้านเป็นป่าจิลิน้อยนะฮะ เนี่ยช่วงนี้ น้ำในหนองมันแห้งนะฮะมันก็จะมีน้ำค้อนม่วงเป็นม่วงๆไป อย่างที่เขาหันสภาพ อันนี้เป็นเรื่องปกติของในหนองนะฮะถ้า ฤดูแล้งนี่น้ำในหนองนี่จะแห้งแล้วก็งัวควายจะลงมาเล็มหญ้ากินกันนะฮะแล้วก็อันต้นไข่ก็จะเริ่มแตกใบ ล้อหน้าฝนต่อไปนะพอหน้าฝนต่อไปน้ำก็จะท่วมขึ้นมาเพราะฉะนั้นป่าที่มันค่อนโมงบางตัวนะฮะถ้า โจกไล่น้อยก็จะเป็นอาหารของหมูนก แล้วก็เป็นอาหารของหมูเจ้าบ้านที่มาหานะฮะ หาปลา นี่ฮะ ถ้าโจกดีน้อยรอดพ้นถึงฤดูฝนนะฮะพอน้ำฝนมาป่าที่มันมาวางไข่ไว้ มันก็จะแพร่ขยายพันธุ์ออกไปนะฮะแล้วก็เป็นอาหารของป่าใหญ่ที่ ขึ้นมาจากขอบด้านข้างของหนองขึ้นมาหากิน ตังบนนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมได้เข้ามาถึงจุดที่ผมเล็งไว้แต่ว่านะฮะทั้งสองจุดนี่โดนชาวบ้าน ซ่อนไปแล้วครับ แต่คิดว่าน่าจะเอาเฉพาะป่าใหญ่นะฮะ ป่าน้อยชาวบ้านคงจะบ่ได้เอาไปนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลอง ซ่อนพอปากกัดในโมงนี้นะฮะถ้าน้ำค่อนโมงนี้มันมีปากกัดแสดงว่าในหนองนี้มันก็มีค่อนข้างจะมีป่าเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่านี่ผมมา ทดสอบพอดูแล้วนะน่าจะมีป่ากัดอยู่นะฮะ อันนี้ก็เป็นแหมโมงหนึ่งแต่จะใหญ่กว่าโมงก่อนหน้านี้หน่อย เนี่ย สังเกตดูว่ามันก็ยังมีป่าบ้วนอยู่นะฮะ แสดงว่าเอาไปได้บ่หมดนะฮะ ในหนองนี่ครับเนี่ยอูป่าบ้วนอยู่ ป่ามันเยอะมากครับเพราะฉะนั้นชาวบ้านจะเลือกเอาเฉพาะตัวใหญ่ๆไปตัวน้อยๆเพิ่นจะบ่เอานะเอาไว้ให้มันแพร่ขยายพันธุ์ต่อถ้ามัน รอดไปถึงหน้าฝนนะฮะ แต่ผมดูจากสภาพ เหมือนจะเบิดใจโดนเจ้าบ้านซ่อนนะฮะ น่าจะเป็นควายลงครับ ถ้าเจ้าบ้านซ่อนนี่มันจะเละกว่านี้แน่นอนผมว่า เพราะฉะนั้นโอกาสที่ผมจะซ่อนได้ป่ากัดนี่ก็ค่อนข้างมีสูงอยู่ครับในโมงนี้ นะครับ โอ้นี่ฮะ โมงคอนแบบนี้มีเยอะมากในหนองนะฮะถ้าใครหู้หอมหู้หอยนี่รับรองว่าหากินได้ตลอดปีแน่นอนครับ แต่ ค่อนข้างจะเสี่ยงอันตรายเวลาเข้าไปในป่าไข่อาจจะหลงได้ง่ายๆครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นคนในพื้นที่แล้วก็ชำนาญจริงๆนะฮะ ซึ่งผมก็ยังไม่กล้าเข้าไปเตี่ยเพราะว่าผมมาแค่เล็มแค่ด้านนอกครับจะสังเกตว่าด้านซ้ายมือผมนี่จะเป็นพื้นที่โล่ง ขวามือนี่จะเป็นป่าไข่นะผมก็เล่นเอาข้างๆก่อน เดี๋ยววันนี้เรามาพิสูจน์กันครับว่า มันจะมีป่ากัดก็นะฮะ ป่ากัดที่ผมอู้ถึงนี่เป็นป่ากัดเมืองนะฮะป่ากัดไทยเป็นป่ากัดป่าไม่ใช่ป่ากัดจีนหรืออันป่ากิมนะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง จากโมงน้อยก่อนนะถ้าแบบประสบความสำเร็จ เขาก็ขยับไปโมงใหญ่นะฮะ แต่ตัดที่พื้นที่ตัดนี้มันก็น่าจะมีอยู่นะฮะ เป็นน้ำใส ป่ากัดมันจะชอบอยู่น้ำใสนะฮะ แต่เดี๋ยวลองมาพิสูจน์เอา ธรรมชาติของป่ากัดมันจะชอบอยู่น้ำใสแล้วก็ค่อนข้างลึกเป็นแอ่งนะฮะ ถ้าเป็นน้ำตื้นนี่มันตื้นเกินไปนี่จะมาอยู่ครับ โอเค เอาเล็งพิกัดไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ผมจะสามารถช้อนปลากัดได้นักน้อย เต่าใด เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม